ถุงยังชีพนั้นนะคะรับรองว่าเป็นของที่ถึงเสมอว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเป็นทหารนั่นก็คือพี่น้องประชาชนก่อนเปลี่ยนรังสีท่านรองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในสารคันธาผู้บัญชาการทหารอากาศและคุณอภิสดาคันธานายก
ท่านนะคะ ลงพื้นที่มาด้วยตัวเองเลยค่ะเพื่อช่วย
พนักงานและประชาชนผู้ประสบอุทกภัย มีความยินดีและขอขอบคุณในแม่น้ำน้อยและคลองสาขา มีปริมาณ
ได้นำคณะทีมงานของ กองทัพอากาศ มามอบถุงยังชีพเวชภัณฑ์แล้วก็อาหารพร้อมรับประทานให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
นะคะ เมื่อสักครู่ได้พูดคุยนะคะพระราชทานนะคะหมวกและผ้าพันคอนี้นะคะรวมทั้งสิ้น ห้าร้อยแปดสิบหก ถุงนะคะมาที่แถวที่สี่ของแต่ละแถวนะคะนับจากข้างหน้ายิ้มนะคะ นายทหารชั้นผู้ใหญ่รวมไปถึงท่านแขกผู้มีเกียรติจากจังหวัด คุณสันตินกพุทธนะคะ
ไม่สามเดี๋ยวไม่เอา
ไม่สามค่ะไม่สาม
สมเอา
แต่บ้านอื่นๆนะครับก็จะสามารถ
ใช่อ่ะ
ครับขอบคุณครับ
ท่วมสูงนะคะก็ทำให้ประชาชนในพื้นที่บริเวณนี้นะคะได้รับความเดือดร้อน